Thailand Countdown สองศูนย์สองห้าก่อน
นี่เป็นออเดิร์ฟเนาะเชิญโชว์เพลงเล็กน้อย
โชว์เดี๋ยวออเดี๋ยวเดี๋ยว
เล็กเล็กน้อยมากเลยครับครับ
อ่
สองเพลง
เหลือ
า
ครับ
แค่สามคนเมื่อกี้เล็กน้อยมากใช่ครับ
เป็นไงบ้าง
คนคนหนึงเจ็บคนหนึงเรียนอะไรเงี้ยใช่
อ่าเมื่อกี้ไม่อยู่ไง
ใช่เราที่ติดมหา
ครับผม
นี่นั่งดูไกลๆนึกว่าพิกซี่
ลัยอยู่
ไอ้
สาวคนพอดี
มาเบลอิงโกะพิมมา
อ่า
อ๋อเราเป็นมาเบล
เออมาเบลอยากผมยาวครับ
มาที่ Thailand Countdown สองศูนย์สองห้าสำหรับ PERSES ก่อนครับกับการมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้
โอ้ ก็จริงๆไอคอนสยามจัดใหญ่ขึ้นทุกปีแล้วก็ปีนี้พิเศษมากๆเพราะว่า line up ปีนี้คือแบบมันยิ่งใหญ่มากๆเพราะว่ามี
น่าสนใจสุดสุดสุด
เอาเอาพูดได้เลย
พูด
อ๋อ
ค่ะ
ไปสิ
โอเค
อ๋อไม่เห็นพี่ๆเมาก็อยู่ไม่อยากขาย
อยากฟังด้วยเลย
โอ้ อะเดี๋ยวมาเมาตรงนี้ไหมครับอ๋อโอเคนะก็พอดีแบบว่าเห็นแบบมีพี่ลิซ่าด้วยเราเราก็ชื่นชอบเราแบบตื่นเต้นที่แบบว่าเฮ้ย
เออ
เราได้อยู่แบบ ในช่วงใกล้ๆกันอะไรเงี้ยถึงว่าจะไม่ได้วันเดียวกันก็ตามแต่ว่าแบบ อยากดูเดี๋ยวอาจจะแวะๆมาดูครับแต่ว่าวันที่ยี่สิบเจ็ด
อ่า
เรามาโชว์ที่นี่อ่าแล้วก็มาพร้อมกับ
อ่าฮะ
full show เพราะว่าเมื่อกี้เรียกได้ว่าเป็นแค่
เรียกว่าน้ำจิ้มยังไม่ได้เลยครับ
เป็นแค่แบบหยดหนึ่ง
มินิมินิมินิสีนี่
พริกหนึ่งเม็ด
สีนี่เออพี่
ใช่ จริงๆวันนั้นเดี๋ยววันนั้นเผ็ดกว่านี้แน่นอนครับผม
ครับผม
จะมาเลื้อยให้ทุกคนงงกันให้หมด
เออ
ใช่ครับ
แสดงว่าเราก็ต้องซุ่มซ้อมกัน
หนัก
อีกหนักเลยเพราะว่าพวกเธอเขาเรียกนะ create
นัก create อยู่แล้วนัก
การโชว์อะไรอย่างเงี้ย
create โชว์อยู่แล้วสำหรับ
ใช่ครับ
PERSES
ยิ่งทศยิ่ง
ตามเหมือนแบบ
<laughs>
ยิ่งแบบเทศกาลแบบนี้ด้วยแบบมอบความสุขให้กับคนดูก็เดี๋ยว
เออ
เออ
จัดเต็มเลยครับ
ครับจะยิ้มเยอะขึ้นครับ
ตอน
<laughs> ซ้อมยิ้ม
เออเออเพราะว่าไม่ไม่อย่างโชว์ก่อนก่อนนี้เราก็สร้างเขาเรียกนะไวรัล
ครับ
อ่าสร้างมีมมา
เออ
อ่
เยอะ
สร้างมีมาเยอะแล้วเราแอบคาดหวังแล้วว่าโชว์ต่อไปของ
า
มีอันไหนครับ
อย่าคาดหวังดีกว่าผมว่า
แล้ว
เกือบทุกโชว์ของเธอจะเป็นมีมหมดเลยในโซเชียลนะ
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับ
ครับ
เออ
อ่ะโอเคฉันไม่คาดหวังละ
ใช่
โชว์เลยโชว์เลยได้เออ
ได้ได้เลยนี่แหละ
ตรงนี้แหละ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ <laughs>
แต่เมื่อกี้บอกว่ามันมันมีความเผ็ดระดับสูงมากจะยังไงฮะมันต้อง ขนาดไหน
จะให้ผมกว่านี้เหรอครับโอ้โห
ขนาดไหน
ต้องต้องต้องมีแบบ
จริงจริงๆผมว่ามัน
spoil นิดนึง spoil นิดนึง
เดี๋ยวมันจะออกมาเองตามธรรมชาติครับผม
ใช
ครับผ่มก็ก็จริงๆก็เราก็ทำเต็มที่แหละครับ เตรียมโชว์ให้ให้ให้แบบว่าให้แฟนคลับไม่เบื่อกัน เพราะเรา เราโชว์หลายที่เนาะแล้วก็กลัวทุกคนจะเบื่อกัน
ใช่ครับ
แล้วก็เลยเปลี่ยนโชว์ให้มันดูสนุกขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม อืม
กับงานเขาดาวที่นี่ความรู้สึกของ PERSES เป็นไงบ้างครับกับความยิ่งใหญ่ของไอคอนสยาม
โอ้ อย่างคราวที่แล้วอ่ะก็ก็รู้สึกว่ายิ่งใหญ่มากๆแล้วนะ เพราะว่าแบบมันเป็นเวที สามร้อยหกสิบ
ใช
ใช่แบบหมุนอย่าง
องศา
่
เงี้ย
แล้วก็แบบเหมือนเราสามารถ perform คุยเล่นกับคนดูได้ทุกทิศเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นปีนี้เขาบอกจะจัดใหญ่กว่าเดิมก็โอ้ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
งั้นแสดง perform ของ PERSES ต้องใหญ่กว่าเดิมเหมือนกันใหญ่ตาม
อ่าเอาอีกละ
ใหญ่ตามงานสเกลงาน
เอาอีกละ
อะไรย้อนอีกนะ
ก็รอดู
ครับผม
เออ
เรียกว่ารอดูเอาครับใช่
ก่อนอื่นให้ ให้ให้ผมลงจากเก้าอี้ก่อนนะ
ใช่
ครับผม
อ่ะ
โอเคงั้นงั้นยังยัง
อ่ะฝากก่อนฝากงานนี้ก่อนเออ
ทางการฝากกันฝากงานนี้ก่อน
อ๋อ ฝากด้วยนะครับผม Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบห้า
เออ
ที่ไอคอนสยาม จะบอกว่างานงานจัดด้วยกันแบบว่าหลายวันมากๆ ใครว่างวันไหนก็แวะมาดูแต่ว่าพลาดไม่ได้เลยคือพลุ
อืม เออ
อ่า
เพราะว่าเป็นแบบว่ากิมมิคของงานเลยไฮไลท์ของงาน
ไฮไลท์ของงานใช
แล้วก็ศิลปิน
่
อืม
ระดับโลกนะครับผมก็มาโชว์ที่นี่ ก็มาดูกันได้ เพราะว่าผมแน่นอนว่าเป็นโชว์ที่ใหญ่มากๆแน่นอนนะครับผมรวมถึงคนคับคั่งมากๆนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นของหรือของกินหรือว่าของที่ขายรอบๆงานก็ลองมาเยี่ยมชมกันดูนะครับผมไอคอนสยาม
นี่
เออ
เก่งมาก
พี่เขาบอกขายเก่ง
เออเก็บเป็นขายเก่งมาก
จ้างจ้างได้เลยครับผมพร้อมขายอยู่แล้ว
เธอยังมีเวยังมีเวลาอยู่เหรอคะ
เธอปัดตะกร้าเก่งมาก
ยังมีอีก
เออ
ยังมียังมีอยู่
เออ
สองพัน
ได้อยู่ครับได้อีกไม่นะ
ยังได้อยู่
ได้อยู่
นี
ได้เหรอ
่
ได้อีกครับ
เป็นไงบ้างกับความฮอตของเรามันฮอตตลอดเวลาฮอต
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกครั้งที่เจอก็ฮอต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 
ต้องถามสองคนนั้นเลย
อ่ะงั้นก่อนถามนะเดี๋ยวขอขอเอาจังลงจากเก้าอี้ก่อนเป็น
อืม
ครับผม
ไงฮะอัปเดตอาการหน่อยเป็นไงบ้าง
ครับตอนนี้ก็จริงๆอ่ะอาการอาการโดยรวมคุณหมอบอกว่าโอเคแล้วมันจะดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าจะมีแค่เรื่อง
อืม
เอ่ม
สมองเสื่อม
สมองที่ที่นี่ไหน
ไม่ใช่ครับ
อ๋อจะมีแค่แบบว่าเหมือนอาการกระทบกระเทือนที่มันเป็นแบบเหมือน concussion ตามมาเฉยๆแบบว่าถ้าเราขยับตัวแรงก็อาจจะมีอาการปวดหัวได้อะไรครับคุณหมอก็เลยให้ค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็กำลัง work on
ใช้เวลาพักนานแค่ไหน
จริงๆตอนนี้ก็ประมาณสองอาทิตย์ น่าจะประมาณอีกสักอาทิตย์หนึ่งแล้วได้แหละครับ
อืม จริงๆเขาเพิ่งมารู้ตัวนะว่านี่คือปีชงของเขา
ยังไง
ใช่คุณ
ใช่
อ๋อเพราะตอนนั้น
น้าผมไปดูแบบว่าชงแบบเป็นจริงๆเป็นชงร่วมครับผมแล้วก็คุณที่คุณน้าให้ดูก็บอกเฮ้ย นี่หลานเพิ่งประสบอุบัติเหตุมาหรือเปล่าที่ขาอะไรเงี้ยก็กลายเป็นเออกลายเป็น
อ่า
เรื่องใหญ่เลยชงไม่รู้ตัวแล้วปลายปีแล้วด้วย
แล้วเราจะไปแก้ไหม
อะไรนะครับ
ปลายปีเราจะไปแก้ไหมแก้ชงอ่ะ
ยังยังไม่มีเวลาไปแก้เลยครับ
ผมว่าไม่ทันแล้วล่ะครับ
ไม่
เดี๋ยวจะหมดปีแล้วครับ
เตรียมรอข้ามปี
ผมว่า
ประสบประสบไปจะครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
ผมว่าคงคงไม่หนักไปกว่านี้แล้วล่ะ
ครับ
ชงชงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่จริงเมื่อกี้ตอนตอนโชว์เมื่อกี้ก็ดูว่าจังก็แบบรู้มีความกังวลอยู่ในตัวเหมือนกันจะขยับตัวนั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ยังยัง
ใช่ก็
อยากจะ
จริงๆเราอยากจะออกมาเต้นกับเพื่อนๆมากกว่าเลยครับก็
อืม
ไม่มีอะไรครับ
ร้อย ร้อยหายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เราใช่ใช่ใช่เพราะเดี๋ยวโดนโดนดุ
ปีนี้ฟาดเคราะห์ไปปีหน้ามาแน่นอนเขากลับมาแน่นอนครับ
ครับผม
เศร้าเนาะอะไรก็ไม่รู้
แล้วนี้ ไม่พอพอเจออุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นคนไหนก็ตามแหละ
ผู้ประสบภัย
ครับ
มันทำให้เราต้องเขาเรียกนะ
ระมัดระวัง
ระมัดระวังหรือว่าการคิดโชว์อะไรอย่างงี้มากขึ้นไหม
ตัวอะไรขนาด
คือเหงามากกว่าแบบว่ารู้รู้สึกมันไม่ครบทีม แล้วก็รู้สึกโชว์ไม่สมบูรณ์
อืม
เพราะว่าเพราะว่าคืออย่างที่บอกว่าขาดใครคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้เลยอย่างที่เห็นว่าอ่ะถ้าเหลือสามคนเมื่อกี้
อืม
เออมันเป็นบิ๊ก
พี่
พิกซี่
เอ๊ะพิกซี่ไง
เมื่อกี้เมื่อกี้เราก่อนคือเราคุยกัน
พิกซี่ยังทำได้เลย
เราไม่ได้จะมาเดจายูไงพี่
เออ
พิกซี่
เราบอดี้การ์ดอ่ะ
พิกซี่ยังทำได้เลย
แต่ว่าพิกซี่เป็น feel
อ๋อ blocking อ๋อ
อ่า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 
อ๋อ blocking เขาเป็นสามเหลี่ยมตลอด
ใช
เราก่ระโดดไปกระโดดมาไง
อ๋อ
มือนกระต่ายตื่นตูมตลอดเวลาล่ะโอ้โหเราต้องครบไงครับแต่ว่าก็นั่นแหละ จริงๆก็ทำให้รู้ว่าเราขาดกันไม่ได้จริง
แต่ว่า เราก็มีแบบปรับเปลี่ยนท่าให้มันแบบว่า safe ขึ้นอันไหนที่แบบเราเราดูแล้วเวทีอาจจะไม่ได้แล้วก็แบบต้องคิดแผนเผื่อไว้ว่าแบบเอออันนี้ไม่น่าได้นะแล้วก็แบบปรับเป็นแผนที่มัน
อ่า ใช่ อืม
safe กับพวกเราที่สุดครับผม
อืมอย่างที่เห็น
แต่เราปรับเราปรับกันได้เร็วมากเลยนะเวลาเวลาแบบว่ามันขาดใครไปสักคนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเรา ก็คือ คือเราก็คุยกันก่อนขึ้นแหละครับว่าแบบเออ
อ่า
อืม
เราจะปรับตรงไหนให้แบบโชว์มันออกมาดูดีได้เท่าที่ทำได้แบบให้ดีที่สุดครับผม
เหมือนเรามีแผนสำรองไว้เสมอเลยนะถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาหรือว่า
ครับ
ตอนแรกก็ไม่มีฮะแต่
อะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกก็ไม่มี
ตอนนี้เริ่มมีแล้ว
ใช่ครับ
แล้วหลังมาเริ่ม
<laughs> เริ่มมีแล้วเริ่มมีแล้วเริ่ม
แปลกไม่ได้ไม่ได้
ต้อง
มีแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องระวังตัวไว้
เพราะว่า
เออใช่ครับ
ด้วยครับใช่
ถ้าไปอีกคนสองคนคือไม่ได้เลยนะ สองคนคือ
ไม่ต้องขึ้น
เดี๋ยวพี่รีบกลับมาเดี๋ยวกลับมาตีลังกาเหมือนเดิมเลย
ครับ
ใช่
อย่าดีกว่านะ
อย่าดีกว่า
ครับ
แต่ล่าสุดเพิ่งผ่านวันเกิดมานะเราวันนี้
ครับผม
วันเกิดปีนี้เป็นไงบ้าง
โอ้วันเกิดปีนี้ก็มีแฟนๆมาให้กำลังใจแบบเยอะมากแบบใต้ตึกที่แบบได้เจอกับทุกคนก็แบบขอบคุณทุกคนที่แบบมาหากันที่แบบแบ่งเวลามาหากัน
อืม
อืม
ดีใจมากเลย
ซื้ออะไรของขวัญอะไรให้วันเกิดกับตัวเองบ้างไหม
อะไรนะฮะ
น่า
ให้ของขวัญอะไรกับ
ของขวัญวันเกิดให้
ให้เออ
ตัวเอง
ของขวัญวันเกิดตัวเองเหรอฮะ
เออ
ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้คิดเลย
เพื่อน
ไม่ได้คิดเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับผมไม่ไม่ได้คิดเลย
ใช่ใช่
แต่เพื่อนๆในวงล่ะยังไง
ว้าย
ให้ครับ
อ๋อจริงเหรอว่า
อาจารย์ จาก
ช่วง
ผมกอด
เรื่องของ
นี้เราก็
ไปแล้วกอดไปหลายรอบ
เออ
ช่วงนี้เราทำงานกันทุกวันไง
เลยครับ
ให้ใจ
ก็แบบทุกคนอาจจะแบบไม่มีเวลาไปซื้อของมา
ใช่
เออ
ให้ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวโอนเงินให้โอน
มี
แต่ว่าแต่
ผมก็
มัน
ว่าค้าง
ไปเดินเล่นสยามอยู่เออ
น้อยใจอ่ะเธอ
ติดค้างไว้อยู่ติดค้างไว้อยู่ครับ
เออ
เออเออเออ ทำถึงงานเพลงบ้างดีกว่า
ครับ
ครับ
แหม
ผม
บริการ
ไม่ไม่ไม่เพลงที่กำลัง
เอาอย่าง
เดือนหน้าครับ
เดือนหน้าเพลงใหม่เลยเหรอ
ใช่
ไอ้ต่อย
<laughs>
เดือนหน้าใช่ไหมเออ
เดือนหน้าเดือนหน้าเดือนหน้ามีอะไรมาให้ฟัง
เดือนหน้าครับเดือนหน้าครับ
อืม
เออ
แต่จะ
ฟังอย่างเดียวเหรอโยกไหม เต้นไหม
เอ่อยังไม่พูดเยอะแต่ว่า
ครับ
ก็เซอร์เซอร์ไพรส์ปลายปลายปีไงครับว่า
อะไรจะพูดอะไร
ไปไปเลย
แบบจะมี
ไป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 
ปลายปลายปลายหรือเปล่าน่าจะปลายเออ
หรือจะเป็นเพลงที่แบบว่าทุกคนจะตีลังกาพร้อมๆกันห้าคนครับผม
โอเค
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าน
เอา
นั่นหน้าเสียกันหมดเลยทีนี้
<laughs> แล้วไป
ศูนย์เลยนะเดี๋ยวศูนย์เลยนะ
แล้วโซน
ไม่ตอนนี้อยู่ตีลังกาไปก่อนแต่ปีหน้า
เป็น acoustic band
กลับมาจะตีอีกครับอืมใช่
ทำงานหนักไหมคะกับ
ทำงานทำงานหนักมากครับเพราะว่าวิ่งวิ่งทีแบบสองสองงานเลยวันหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วพวกผมอ่ะเต้นกันทีหนึ่งนะเราเราต้องเต้นคูณสองด้วยอะไรเงี้ยเออเหมือนแบบคูณสองสอง
เพลงใหม่
แต่เข้าได้อีกนะครับเข้าได้อีก
โชว์อะไรเงี้ยแต่เขาได้อยู่แล้วไม่ไม่ได้แบบไม่ได้บอกว่าห้ามห้ามห้ามติดต่อมาติดต่อมาเลย
เราพูด
ติดต่อมา
ได้เรื่อยๆใช่
ลอยๆเฉยว่าเหนื่อยนะครับแต่เข้าได้อีก
แต่เพลงเนื้อมันยาวไหม
อะไรครับ
เพลงเพลงเพลงใหม่มันยาวไหมครับ
สามนาทีปกติเลยครับ
อ่าปกติ
ติดหู
ติดหูติดหู
ใช่ครับ
ดนตรีเป็นไงเมโลดี้เริ่มต้นยังไง
ก็ดีนะครับผมว่าฟังเข้าหูเลยล่ะครับผม
สามารถร้องได้เลยฟังร้องได้เลย
ลองได้เลยฟังรอบเดียวคือ
ต้องมีได้
มามา
ทำทำนองได้เลย
พลุสวยมากเลยครับ
มันยังไงทำนองมัน
อะไรนะครับ
ทำนองมันยังไง
เตอเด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 อ
เด้อเด้
เอาแล้วเอาแล้ว
เด้อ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 
เพลงงูไว้
เออเอาลิขสิทธิ์เหรอ
พี่หนูเลยดิ
ตอนนี้ก็ติดแล้วนะเออ
เออ อะไรนะ
แต่แต่ก็เกินที่คาดหวังไว้อยู่แล้วใช่ไหม
ผมว่าแฟน
อยากรอดู
ผมว่าคิดไม่ถึงหรอกว่าจะออกมาเป็น feel นั้นอะไรเงี้ยเอออาจจะเป็นแบบ
ครับ
feel ลูกทุ่งหมอลำ
อย่างเงี้ย
แต่จะ
เออ
อาจจะมาเสริมครับ
แต่จะบอกว่า เพลงเพลงต่อไปคือเพลงที่ผมรู้สึกว่าเพราะที่สุดของ PERSES เลย
เออ
เออ
เฮ้ย
เพราะว่าแบบฟังแล้วมันเหมือนหลุดไปในภวังค์อะไรเงี้ย
จริงชอบที่สุด
อาจจะเป็นเพลงช้า
เออ
เพลงเร็วก็ได้นะ
ไม่ใช่เพลงช้า
ไม่ใช่เพลงช้า
เพลงเร็วก็ติดหูได
ไม่ใช่เพลงช้าเป็น feel เป็น feel ไม่เร็วมากแล้วก็ไม่ช้ามาก
้
จริงผู้ผู้ออร์แกนิกมากเลยนะครับ
เอ้าคุณพูดทำไมเนี่ย
ผมคิดว่าหยุดตรงนี้ดีกว่า
แฟนเพลงแฟนเพลงเริ่มคาดหวังแล้วนะเพราะว่าอย่างล่าสุดที่เพลงละบริการที่เธอปล่อยมาคือมันแบบเซอร์ไพรส์สุดๆแล้วสำหรับปีนี้ยังมีเซอร์ไพรส์กว่านี้อีกเหรอ
มีเซอร์ไพรส์อีกผมคิดว่าน่าจะ
จะไปทุกๆปีปะทุกๆรอบ
ผมว่า ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับ
Say yes sir ครับ
เราหยุดเราหยุดเจาะกันดีกว่าตอนนี้
หนุ่มมินิมอล
ครับ
เอาเริ่มจะหลุดเริ่มจะหลุดเออ
ครับหลุดละอืม
ตัวเบรกไม่อยู่ด้วยบักกี้
ครับปักกี้ไม่หยุดด้วย
เออ โอเค
อ่ะ
อ่ะอยากถามถึงเป้าหมายนิดนึงได้ไหม
เป้าหมายของ
เป้าหมายของปีหน้าของแต่ละคนเลย
เออเราจะเราจะ
ปีหน้า
อ่
ของแต่ละคน
วาง
เออ
า ปีหน้า
อยากทำอะไรอันนี้อันนี้อยากทำ
อยากทำอะไรเหรอครับ
อะไรนะ
เขาอยากทำสกู๊ปเราแบบอยาก
อ๋อ
พูดอย่า
ถามว่า
อ๋ออยากทำสกู๊ป
พูดเอาไป
เอา
โอเคโอเค
สิ
เอาเหรอโอเค
เอออ่ะ
อ่ะพี่เนยทำอะไร
ปีหน้าเหรออยาก
ไม่ไม่ไม่เอา
โยนสุด
จริงอยากอยากอยาก
เป้าหมายไงปีหกแปด
เขียนสกู๊ปนะจ๊ะทำดีๆนะตอบดีๆ
เป้าหมายปีหกแปดอยากอยากทำอะไร
อยากทำสกู๊ปข่าวไม่ใช่อยากเออ
จะแย่งงานแล้ว
อะไรเงี้ยคะ
อยากไปโชว์ต่างประเทศอีก
อ่า
ครับผมเออ
อยากไปโชว์กับเพื่อน
อยากไปโชว์อีกหลายๆประเทศแล้วก็แวะเที่ยวนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้ครับ
ๆอ่า อ่ะที่จับ
ครับผมก็ อยากมีคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นของตัวเองครับ อ่ะทำไมเหรอ
อยากสุขภาพ
เปล่าพี่แซวพี่
อะไร
แข็งแรง
พี่แซวแจกว่ามีเป้าหมายปีหน้าขอให้สุขภาพแข็งแรง
อยากสุขภาพแข็งแรง ไม่ใจดีนะ
อันนั้นก็เป็น priority
เออ
อันหนึ่งเหมือนกันที่อยากจะให้สุขภาพของทั้งวงแข็งแรงแล้วก็รวมไปถึงทีมงานทุกคนด้วยครับผม
อืม
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นในชิ้นงานก็อยากจะมีคอนเสิร์ตแล้วก็อยากจะ produce เพลงให้วงแล้วก็ให้คนอื่นด้วย
เออ
อ่า อ่ะฟังครับ
ๆครับก็อยากมีเพลงสิบล้านวิว สักเพลงหนึ่งครับ
ใกล้เราน่ารักน้องหน่อยใกล้จริง
ได้ละ
มีอีกสักเพลงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อ่ะถูก ใช่
อ่ะ
บริการอะไร
อยาก
เยอะ
อยากลองไปแบบ
อยาก อยาก
แวะไปดูแสดงดูบ้างอะไรเงี้ยบทตัวร้ายอ่ะอยากเล่นตัวร้าย
อ่ะอ๋ออยากเป็นนัก
อ๋อ
เอาไว้ไปดูแสดงดู
แสดง
ไม่เอาตัวเดียวอยากเล่นตัวร้าย
ไปรอแสดงอ๋อ
ไหวเลย
ใช่อยากเล่นตัวที่แบบ feel แบบ
ได้ character
หนังสยองขวัญเอาไปอยากเล่นหนังสยองขวัญนะ
โอเค
อืม
เล่นเป็นตัวรอง
แบบฆาตกร
นึกนึกนึกภาพกินให้เป็นตัวร้ายให้ออก
อ๋ออยากเป็น feel ฆาตกร
ใช่
ก่อน
ชอบครับ
เออน่ารักก็ดี
แต่จริงๆบทไหนก็ได้ผมไม่ได้ไม่ได้แบบ
เปลี่ยนเปลี่ยน
อันนี้กลัวไม่เข้า
ไม่แต่ผมไม่ได้แบบจำกัดเลยแต่ว่าแค่สนใจ
เออเออ เออ อ่
อ่
อยากจะเล่นแบ
า
า
บหนังผีหนังสยองขวัญอะไรเงี้ยผมชอบ
เออ
แต่แต่
rom-com ก็ได้ไม่ติดครับอืม
แต่ดูดูเรื่องน่าจะ comedy น่าจะทางเรามากกว่านะ
ผมไม่ได้ตลกขนาดนั้นพี่โหพูดให้ผมตลกอย่างนั้น
โหด้วยโอ้โหแล้วทุกคนโหอ่ะ
ไม่เอา
ทุกคนโหอ่ะไม่ตลกเนาะ
ไม่ตลกเลยครับไม่ได้ห้ามห้ามบอกว่า
เออไม่ตลกเลย กิน
ห้ามนะห้าม
ผมตลก
อา
โอเค
ครับ
เกตินไม่เคยตลก
โอเค
ใช่ไม่ตลกไม่แบะ
เออ
ครับ
โอเคอ่ะ
โอเคค่ะเข้ามาวนอย่างนี้แล้ว
อ่ะขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครั
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ insert
บ
ขอบคุณครับ